นะครับ แล้วก็หลายๆหม่องหลายๆบอลที่ตั้งใจมาเป็นกำลังแรงใจให้กับระเบียบวาทะศิลป์นะครับ คือจังหวะเราปิดวงไปเพราะในโดนเนาะพี่น้องได้กลับมาหาพี่น้องอีกแล้วสองเดือนผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าได้มาเบิ่งมาชมผลงานการแสดงของลูกๆทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะครับหากการแสดงมื้อนี้ขาดตกบกพร่องหมองใดนะครับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ขอกราบประทานอภัยพี่น้องไว้ล่วงหน้ากันแล้วกันนะครับเนื่องจากสถานการณ์นะครับฝนฝ่าบ่เป็นใจปานใดนะครับขอกราบประทานอภัยพี่น้องล่วงหน้านำเด้อนะครับเอาพี่น้องครับช่วงนี้เพื่อไม่การไม่เสียเวลาครับระเบียบวาทะศิลป์ขอนำพาพี่น้องแฟนๆทุกๆท่านนะครับมาเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดคอนเสิร์ต หกสิบ ปีระเบียบวาทะศิลป์ศิลปินมหาชนภายใต้การสนับสนุนหลักของรถยนต์ Ford Ranger แกร่งพร้อมลุยพร้อมกับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งเพียงขวดละสิบบาท เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย ซีซีครีมจากระเบียบวิงไบรท์เสกผิวใสในพริบตาพร้อมกับเครื่องดื่มเป๊ปซี่ดีที่สุดดื่มเป๊ปซี่รสชาติไหนก็อร่อยขอจูมืออันสูงเกียรติพี่น้องแฟนๆทุกๆท่านเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดคอนเสิร์ต หกสิบ ปีระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนได้ณโอกาสบัดนี้เชิญครับ
อัญเชิญเทวาสิบหกชั้นฟ้าทั่วลาชั้นพรหม ยอกรสิบนิ้วประนมขึ้นเหนือเสียนเวียนน้อมบูชา แม่ธรณีพ่อปู่ฤาษีอัญเชิญท่านมา ประทานพรท่านที่เมตตาอุ้มชูเรามากว่าหกสิบปี ระเบียบวาทศิลป์ ชื่อนี้ที่พ่อสร้างไว้ สร้างต่อไปคงยังให้ลูกหญิงชายรับใช้แฟนแฟนเหนือกลางอีสานใต้ ได้เดินสายรับใช้ทั่วแดน ไม่มีสิ่งไหนตอบแทนนอกจากเสียงแคนเสียงลำโ
จากถิ่นเสียงแคนสู่แคนดินแดนล้านนา เส้นทางแสนไกลด้วยความเมื่อยล้า ด้วยแห่งศรัทธาพี่น้องเจ้าเหนือ
ข้ามฟ้าตั้งใจมาโดยแห่งจุนเจือ จากพี่น้องถิ่นเหนือโลกละละเบียบบ่มีวันเล
ว่าโอว่าโอ ว่าโอ ว่าโอ ว่าโอว่าโอ มาต้อนรับหน้าแดงแฟนแฟนตายเมืองภูเก็ตหาดใหญ่พัทลุง เคยผ่านมารับชายตั้งหลายปีขอลงมาอีกทีแฟนชายหญิง ชายรักใครจริงพี่น้องตายจริงใจให้มา ลงมาแล้วปีนี้แฟนติดตามชอบรับลงงามงามแฟนตายเฮ้อ
โอ้ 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 โอ้
สิบนิ้วกราบลงต้องตามใจแฟน จากทั่วแดนเป็นแฟนชายหญิงหลายร้อยกิโล มาขอพักพิงหลายปีไม่นิ่งแต่แฟนยังคุ้นชื่อหมอลำดารา ฉายาแฟนคอ อะไรก็หอบมาขอที่จะล้นคอศิลปินมาชม ทุกคนเฝ้ารอ มาถึงแล้วน้องแฟนแฟนทุกคน สวัสดีครับพี่น้อง เชื่อเชื่อขอเสียงได้แล้ว เชื่อเชื่อ
บัดนี้ นำมาไล่ปีได้กำลังใจจากเป็นทรงว่าเป็นมงคลแล้วพ่อปานแก้วดอกหงแสง แง่ให้เห็นทางแจ้งคือคำมาลำคาบ่ละลาไปเป็นเห็นแล้วหักซึ้นใจ ทางสิไก่อ้อยเส้นยังเห็นบ่หนีห่างหักบ่จางจากไป เด้อแฟนน้อง ว่าบ่ ลืม เด้อ
หกสิบปีทองระเบียบวาทศิลป์เป็นเพียงกลุ่มศิลปินที่ทำวิ่งหากินเลี้ยงกายแต่ด้วยฮักแท้ผู้เจ้าเบิ่งแย้งไม่เบื่อหน่ายถึงยังยืนยันอยู่ในตัวแห่งใจของมวลประชาขอฝากไว้ในอ้อมแขนแฟนๆอย่าได้โรยราลูกหลาน